อันนี้วัดอะไรนะครับ
วัดตะเคียนงามค่ะ อันนี้
วัดตะเคียนงามตะเคียนเก่าแก่นะฮะ
เจ้าแม่ตะเคียนเดี๋ยว ท้ายเรามาตรงนี้เจ้าแม่ตะเคียนอายุห้าร้อยปี เป็นสถานที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในชุมชนปากน้ำประแส
ครับ
ห้าร้อยปีค่ะห้าร้อยปีเขาเคารพและนับถือ เพราะเป็นที่พึ่งทางจิตใจค่ะ แป๊บนึงรถ
ทุ่งตรงตอนนี้คนเข้าไปเยอะยังคะแม่
ค่ะเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้ายิ่งตอนบ่ายยิ่งเย็นนะ เดี๋ยวคนก็ยิ่งเยอะกว่านี้ กันมาเลยก็เราเอาทุ่งโปรงทองก่อน อันนี้เส้นทางเส้นนี้เอ่อเป็นของปากน้ำประแสเรามีทั้งหมดแปดหมู่นะคะที่วิ่งเข้าไปทุ่งโปรงทองคือหมู่เจ็ดค่ะหมู่เจ็ดเจ็ดตำบลปากน้ำประแส
ครับ บ้านอะไรครับ
แกลงจังหวัดระยองครับ
หมู่เจ็ดที่บ้านอะไร
บ้านแสมผู้ค่ะ อ่า นี่เขาเรียกบ้านแสมผู้ บ้านแสมผู้ก็จะมีทุ่งโปรงทองที่โด่งดัง ที่ทททมาโปรโมทบอกไว้ว่าเป็นป่าสีทองหรือ ทุ่งโปรงทองเพราะเมื่อเขาโดนแสงแดดเขาจะเป็นสีทองเหลืองอร่าม แต่ถ้าแดดไม่ออกเนี่ยถามว่าสวยไหมเขาก็สวยสวยอย่างธรรมชาติ บริเวณแถวนี้นะเมื่อก่อนอ่ะรถเนี่ยไม่สามารถไม่มีใครอยากเข้าเลยเพราะว่าผ่านเมนผ่านวัด แล้วก็เป็นป่าด้วย อาชีพส่วนใหญ่ของคนในชุมชนตรงนี้ก็คือประมงค่ะเป็นประมงพื้นบ้านเรือเล็กน้ำก็ออกอวนอวนอวนมากลับเข้าฝั่งมาพอมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นจากอาชีพที่เขาทำประมงเป็นอาชีพหลักเขาก็มีรายได้เสริมพานักท่องเที่ยวเที่ยวในคลองชมคลองค่ะกลางวันก็ชมคลองดูธรรมชาติในคลองดูป่าดูต้นไม้ส่วนกลางคืนชมหิ่งห้อยค่ะ เพราะเรามีหิ่งห้อยที่เป็นธรรมชาติ และหมู่เจ็ดของเรานะคะยังมีโฮมสเตย์ที่เป็นวิถีของชาวบ้านที่ได้รับมาตรฐานจากกรมท่องเที่ยวค่ะ
คืนเท่าไหร่ครับ
เป็นโฮมสเตย์ที่แท้จริง
แต่
สามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งท่านต่อหนึ่งคืนค่ะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็ยังมีร้านค้า ร้านค้าของชาวบ้าน มีร้านกาแฟ มีลานจอดรถเมื่อก่อนไม่มีค่ะ
โอ้
ใครมาก็วิ่งตรงวิ่งตรงแต่เวลานี้เราก็มีการจัดระเบียบคือภายในหมู่บ้านชุมชนเรามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เป็นประธานเป็นตัวใหญ่แล้วมีคณะกรรมการหมู่บ้านคอยดูแล
ผู้ใหญ่เจี๊ยบหรือเปล่า
นั่นแหละเขาเรียกกันไอ้เจี๊ยบแหละ ไอ้เจี๊ยบเป็นเด็กวัดเทพศิริน แต่มันบอกว่าเจ๊ผมมาเรียนไม่จบถามว่าทำไมไม่จบอ่ะผู้ใหญ่ ก็ไปเดินตามกุฏิพระนะขออย่าไปอ้างพระเลยไปอ้างแกเลยนี่นี่ผู้ใหญ่เจี๊ยบ
โอ้นี่ตำทุ่งโป่งทอง
เป็นลานจอดกับลำทุ่งโปรงทองเนี่ยก็หมายว่า ถ้ามีมาเท่านั้นเองแต่ก็เป็นทางนะ
ถ่ายรูป
ใช่ก็ใช้โปรงทองแล้วทุกอย่างจะใช้โปรงทองหมดไม่ว่าจะเป็นกะปิเป็นอะไร ในชื่อทุ่งโปรงทองหมดค่ะ ไปเลยหมาไปเลย
โอ้เดี๋ยวนี้มี ป้ายขึ้นเยอะแล้วครับ
ค่ะ
เคยมาเมื่อก่อน
เมื่อก่อนสมัยก่อนมายัง แถวนี้ก็ยังปิด เพราะว่าเขายังกั้นรั้วพอตอนหลังมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเขาก็มีการรับรถฝากรถเนี่ย
รถสามล้อนี่คิดคันเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบบาทถามว่าทำไมสองร้อยยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเราเอาเข้ากลุ่มเพื่อการบริหารจัดการสาธารณประโยชน์ในเรื่องขยะแล้วก็ทุนการศึกษาของเด็กแต่ละปีอ่ะโรงเรียนจะขอทุนการศึกษาจากกลุ่มสามล้อเราที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่ม
ครับ อ๋อสองร้อยนี่คือราคารวมวนหมด
อ่ารวมหมดเลยค่ะที่พาเที่ยวส่วนยี่สิบบาทเรากันเข้า
และ ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าเที่ยวจริงๆเลยนะ ช็อตจริงๆอ่ะสามเกือบสามชั่วโมง
ครับ
อ่า ก็แล้วแต่กลุ่มของนักท่องเที่ยวค่ะบางคณะเขาก็รีบแต่บางคณะเขาก็ไม่รีบเขาจะบอกเวลาเราเสร็จแล้วเขาต้องเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะฟิกเวลา
ครับ นี่น้ำขึ้น
อ่าน้ำขึ้นค่ะน้ำขึ้นปัญหาเราก็คือขยะที่ลอยมาตามน้ำ
อืม
ต่างๆต่างไปเพราะเราจะมีเวรทำความสะอาดจะมีกลุ่มเรือกลุ่มสามล้อแต่ละครั้ง
ครับ
การทำความสะอาด
โอ้นี่ตลาด
เชิญเลยค่ะฮัลโหล
บ้านเก่านี่เขาเปิดแล้วเหรอ
ค่ะเปิดแล้วค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาท่านเข้าชม
อืมก็มีตลาดบ้านเก่าด้วยนะครับ
แสดงว่าพี่สำออยไปหา
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดกพ
กู้อยู่อะแกจะไปหาก่อนสามโมงครึ่ง
เดี๋ยวเราขอจอด
อืม
เขาไปแค่ทุ่มพอถ่ายแล้วจะออกมา
อ่าลอง
แต่ผู้ซึ่งตรงนี้ผู้ใหญ่เราได้ใช้งบ ของตำบลละห้าล้าน
อืม
อันนี้เป็นร้านค้าของ
ก็มีร้านค้านะครับ
ที่เอาไปในหมู่บ้านได้มีรายได้
โอ้โหมีอะไรเนี่ยนี่อะไรครับเนี่ย
ถามว่าขนมชารสค่ะ
ขนมอะไรนะ
เรียกขนมชารสขนมกะลาค่ะ
อ๋อเป็นยังไงฮะ
นี่เป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายกวนกับกะทิใส่กระบวย
อ๋อ
เป็นน้ำตาลทราย อันนี้ไม่มีแป้งจ้ะมีน้ำตาลกับกะทิสองอย่าง
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะชา
ขนมชารส
ชารส
ชื่อบอกค่ะ
อืมน้ำตาลอะไรนะครับ
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย อืม ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะ เอาถุงหนึ่ง ขนมชารสนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้รับมาจากไหนครับเนี่ย
ใน ในตลาดค่ะ
อ๋อ
นี่ถ้าเข้าไปในที่ถนนคนเดินน่ะเขาจะมีขายเขาจะเขาจะกวนอยู่
ครับ
เขาเรียกขนมอะไรคะเนี่ย
อ๋อ
ขนมชารสจ้า
อะไรนะคะ
ชารส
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 เนี่ยมีชื่ออีก
มีชื่อบอกค่ะ
อ๋อโอ้ดิ นี่ นี่ก็มี หลายอย่างครับกลุ่มเรือนำเที่ยว
มีเรือค่ะ
ครับก็แวะทานแจงลองนะครับ สิบบาทนะครับ อืมร้อนๆอร่อยมาก มีหลายอย่างครับ น้ำชาใบขลุ่ย มีให้ชิมไหมป้า ใบขลุ่ยไม่รู้ใบอะไรเหมือนกันครับ แล้วก็ เครื่องดื่มอะไรต่ออะไรครับ ตรงนี้ครับเดินเข้าไป ชม เขามีเรือนำเที่ยวด้วยนะครับชมธรรมชาติหิ่งห้อยภูก้ามดาบ ท่านละห้าสิบบาทนะครับนี่เบอร์ติดต่อ นี่เดินเข้ามาครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ร่มรื่นอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำขึ้นนะฮะ เป็นป่าชายเลน เดี๋ยวจะทะลุให้เห็นตรงทุ่งโปร่งทองครับผม ปกติก็จะมาช่วงกันเย็นๆนะครับ จะ แดดแสงสีทองทุ่งโปร่งทองจะสวย แล้วก็ร่มรื่นกว่านี้ นี่มาถึงจุดที่เป็นทุ่งโปร่งทองครับ แต่ตอนนี้แดดยังแรงอยู่
อ่าน้องบุตรนี่ทททเขานำมาให้เราค่ะ เพื่อโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว
ไหนครับน้องหมุด
นู่นค่ะน้องบุตรน้องบุตร
วันนี้จะเรียก
น้องบุตรเขา
อ๋อนี่น้องหมุด
เรียกน้องบุตร
หมาม้าหมุด
มาม่าหมุด
มามาหมุด
มาม่าหมุดสวัสดีค่ะมาม่าหมุด
วันนี้จะเป็นมาสคอตของระยองอะค่ะ
ของทททค่ะของทททของท่องเที่ยว
อ๋อ
ก็คือเขาจะทำร่วมกันระหว่างจังหวัดแล้วก็องค์กร
ครับ
ใน
อ๋อ
ในจังหวัดอะค่ะ
แขนหักมาแล้วรอบหนึ่งหรือเปล่า มีรอยปะ
ราวนี่ขนตาเกลียวกราว
นี่ครับทุ่งโป่งทองแต่ว่าตอนนี้แดดยังแรงครับต้องตอนเย็นๆนี่ จะแสงสีเหลืองอลังการนะครับ ต้นโปร่งนะครับ เข้าไปด้านนู้นก็จะเป็นป่าชายเลนอีกนะครับ
ที่ป่าตรงนี้จะเป็นหมู่จะเป็นศาลเจ้าค่ะ
ศาลเจ้าอะไรครับ
ศาลเจ้าพ่อแสมผู้
ครับ
ที่คนในชุมชนของ ชาวแสมผู้เนี่ยเคารพนับถือและเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเขาเมื่อก่อนไม่มีสะพานนะคะเขาจะมากราบไหว้ท่านโดยมาทางเรือต่อมาเนี่ยเมื่อมีสะพานเกิดขึ้น
เป็น เป็นศาลจีนหรือศาลไทยครับ
อ่าเป็นศาลจีนค่ะ
ศาลจีนใช่ไหมครับ
เป็นศาลจีน
ครับก็เป็นศาลเจ้าจีน
เดี๋ยวเราไปถึงแค่ศาลแล้วเราก็ย้อนกลับมาทางเก่านั่งสามล้อไป
เก่าแก่ สมัยทางเรือ
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เข้ามาด้านในมีคนโลก
นี่เข้ามาในป่าแล้วนะครับ
ว่าก็จะเป็นทั้งโกงกลางกับต้นโพที่ขึ้นผสมผสานกัน เข้ามาแล้วจะร่มรื่นแต่สวยงามเพราะว่าแสงแดดของเขาอะเมื่อถ่ายรูปแสงก็จะสอดส่องเข้ามา
ว่าไม้บางมา เป็นเป็นไม้แบบไม้ไม้ไม้แบบไม้
นี่ก็ถึงศาลเจ้าแล้วนะครับ แล้วก็มีเรือด้วยนะครับเรือไปไหนครับเนี่ย
ธรรมชาติออกไปถึงทะเลจ้ะแล้วก็จะเรียนไปส่งที่จอดรถได้เลย
อ๋อแล้วก็ไปส่งที่จอดรถ
พี่เขาบอกว่าเดินไปทะลุเรือรบเลย
ห้าสิบบาท
แล้วเดี๋ยวให้รถไปรับ
ไปถึงรถสามล้อเหรอ
ใช่คือพี่เขาย้อนกลับไปเอารถแล้วแหละแต่ว่าพี่ๆเขาบอกว่าอยากเดินทะลุ
อ๋อก็ได้ก็ได้แล้วพี่ๆเรารู้กันยังเนี่ย
มามาแล้วค่ะเขาเนี่ยแหละ เขารู้หมดแล้ว
นี่ครับ
เอาเลยทันใช่ไหม
ใช่ใช่
เหลือฉัน
ให้รีบมาบอกพี่
นี่ก็ศาลเจ้าครับแล้วเดินต่อไปอีกกี่กิโล
ไม่ไกลมั้งพี่
น่าจะประมาณกิโลกว่าๆได้
อ๋อ
ไม่ไกลหรอก เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ไงก็ไม่เหนื่อย
นี่ครับอากาศร่มรื่นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดนึงก็คือเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไป ที่ตรงเรือรบเลยนะครับแล้วก็ให้รถไปรับ นี่ก็เส้นทางเดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงยี่สิบห้านะครับแต่ข้างในนี้ยังร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากครับ น้ำใสมากเลยครับเนี่ย โอ้มีเรือมา ได้ยินเสียงเรือครับ ไม่รู้เรือเขาจะวิ่งผ่านหรือมาจอดที่นี่ ดูเหมือนจะวิ่งผ่านนะ เราไปกันต่อครับ เดินระวังด้วยนะครับเพราะว่า สะพานนี้รู้สึกเห็นป้ายบอก สร้างปีห้าสองนะครับ แล้วก็อยู่กลางแดดกลางฝน ทั้งน้ำทะเลอะไรต่ออะไรครับ ก็มีการซ่อมนะครับแต่บาง ไม้บางช่วงอาจจะผุๆนะครับ เวลาเดินสะพานไม้พวกนี้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ตรงไหนเนี่ย ให้สังเกตตามแนวประตูแนวตาปูนะครับให้เดินไปตามแนวตาปูนะครับ จะเป็นบริเวณที่แน่นหนาที่สุดนี่เขาเพิ่งมาตอกใหม่นะครับเนี่ยเป็นรอยหัวตะปูใหม่ เหมาะกับถ่ายภาพขาวดำมากเลยครับเนี่ย บนหัวเราเนี่ยครับ แดดแรงนะครับแดดเปรี้ยงเลย แต่ว่าไม่น่าเชื่อครับแค่ป่าแค่นี้ ดูเหมือนต้นโกงกางที่ ใบเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่า พอมันขึ้นเสียดกันหลายๆต้นเนี่ยครับก็ ให้ร่มเงาเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนแถวนี้จะขึ้นถี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น ส่วนที่เขาปลูกป่าชายเลนด้วยหรือเปล่า นะครับ น้ำใสมาก ไปกันต่อครับผม ตรงนี้มีคลื่นกระทบฝั่งนะครับสงสัยจะ ถึงเป็นส่วนที่เป็นทะเลแล้ว แล้วก็ เป็นหาดทรายครับจริงๆ เป็นทรายด้วยครับแต่ว่าเป็นทรายขุ่นๆหน่อย อาจจะเป็นคลื่นเรือ ลำเมื่อกี้นะครับที่วิ่งผ่านไปด้วย แต่ข้างหน้าดูฟ้าใสๆนะครับเหมือนกับว่า เรากำลังจะมาถึงจุดที่เป็นทะเลแล้ว โอ้มีศาลาชมวิวด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันตรงศาลาครับ ใครดูมาถึงตรงนี้บ้างเบื่อหรือเปล่า ถ้า เบื่อก็เม้นบอกนะครับ ใครดูถึงตรงนี้ยังไม่เบื่อ ฝากเม้นบอกด้วยว่ายังไม่เบื่อครับ ทำการเซอร์เวย์หน่อย โอ้เป็นศาลา โอ้ตรงนี้เปิดยังไม่ถึงทะเล เสียทีเดียวนะครับแต่ว่า ก็โอ้เป็นโซนโล่งออกไปแล้วครับ แล้วก็เห็นทะเลเปิดละ ตรงนี้ก็มีหย่อม ป่าชายเลนอยู่บ้าง
โอ้ดักปลา
เป็นโป๊ดักปลานะครับ แล้วก็แนวนี้น่าสงสัยเขาเป็นเขาปลูกลงไว้เนี่ย
ใช่ปลูกเพิ่ม
เห็นเป็นแนวตรงเด๊ะๆๆอย่างเงี้ยครับตรง
เชือกกั้นอยู่นู่นน่าจะเป็นแนวปลูกเพิ่ม
อ่า แนวปลูกตรงนี้ก็จะปลูกให้เต็ม อ่าเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ครับแนวปลูกเพิ่มนะครับ ไม้พวกนี้นี่แปลกดีนะครับเพราะว่า มันทั้งทนเค็มทนน้ำน้ำท่วมก็ไม่เป็นไร เค็มก็ไม่เป็นไรครับสุดยอด อ่า นี่ก็แถวปากน้ำประแสนะครับใกล้ๆกันนี้ก็จะมี อ่าเขาเอาเรือรบเรือหลวงประแสที่ปลดประจำการแล้วมาตั้ง นะครับเป็นทำเป็นอุทยานให้คนเข้าไป เยี่ยมชมพักผ่อนเย็นๆนะฮะ นี่บรรยากาศศาลาครับ ร่มรื่นครับ ตรงนี้ครับโอ้น้ำก็ใสใช้ได้เลยครับเนี่ย เห็นต้นไม้ ผมว่าที่นี่เนี่ยข้างล่างคงเป็นทราย นะครับไม่ได้แปลว่าเป็นโคลนดินเลน นี่ก็ถ่ายรูปกันนะครับนักท่องเที่ยวที่มา ครับมาเจอตรงเขาทำเป็น ทางเดินล้อมต้น ใหญ่เลยผมไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่ใช่โกงกาง ต้นอะไรไม่รู้ครับ สวยมากครับแผ่ กิ่งก้านสาขาออกไปโดยรอบนะครับ สุดยอดมากครับ สวย ตรงนู้นก็ทะเลเปิดแล้วนะครับนะฮะเดินมาอีกด้านเดี๋ยวใกล้จะถึง เรือหลวงประแสนะครับด้านนู้นนะจะไปทะลุออกอีกด้านหนึ่ง โอ้น้ำใสเห็นข้างล่าง นี่ครับไม่รู้จะมองเห็นแค่ไหน ข้างล่างเป็นทรายนะครับดูแล้วเป็นทราย ใช่ครับทราย เราไปกันต่อครับ เดินมาถึงตรงนี้เป็นจุด ชมวิวเป็นทะเลเปิดโล่งเลยครับเย็นๆน่าจะสบาย นะครับตรงนี้เห็นอ่าวไทยชัดเจนนะครับ ก็อยู่ที่ ปากน้ำประแสครับระยองนะระยองนะผมไม่ผิดนะ <laughs> ผมไปมาหลายที่แล้ว ที่พูดผิดนี่ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับพ้นไปนี่ก็คือทะเลละนะฮะ เวลาเดินตรงนี้ระวังด้วยนะครับ ไปกันต่อครับผม นี้ก็เป็นอีกจุดนะครับที่มีความสวยงามอย่างมากเลย ต้นไม้นะครับแล้วก็ทางเดิน ผมว่าเป็นป่าชายเลนที่สวยนะครับที่นี่ คราวก่อนเนี่ยผมมาเนี่ย ตอนนั้น มากับคณะแล้วเขา เวลาน้อยนะครับก็เลยไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้แล้วผมว่าผมชอบเลยครับ แล้วก็ถึงแม้ตอนเที่ยงนี่ก็ยังร่มรื่นนะครับเพราะฉะนั้นถึงเห็นแดดร้อนอย่างเงี้ยก็สามารถเดินได้ เพราะถ้าเที่ยงเดินได้เวลาอื่นก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เรามุ่งหน้ากันต่อครับ ตรงนี้เป็นบริเวณเปิดโล่งนะครับ ตรงนู้นก็มีแท่นชมวิว ไปกันต่อครับ ครับก็มีศาลาพักนะครับอยู่เรื่อยๆ
ผลเห็ด
<laughs>
ใครไปบ้างอ่ะข่าวอ่ะ
มีไม่กี่คน
มีจิ๊บมีก๊อฟก๊อฟใช่ไหม
เอ้ยก๊อฟ
ไอ้เจ้านุ่ม
แล้วก็ใครอีกอะ
ใหญ่ไปปะ
ใหญ่ไปใหญ่
ทอม
ทอม นี่ครับก็มาถึงตรงนี้โซนที่ที่เขากำลังปลูกใหม่นะครับ ก็เสริมให้ขยายออกไปนะครับ แต่จริงๆผมว่าทิ้งบางจังหวะเนี่ยทิ้งช่วงว่างช่วงโล่งไว้บ้างก็ดีนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกทั้งหมด มันจะได้มีมิติภาพนะครับเวลามาชม มองไปเห็นทะเลอะไรเงี้ย วันนี้จมอยู่ใต้น้ำน้ำกำลังขึ้น นี่ครับ ไปกันต่อตรงนี้มีซากเรือครับ เรือจม เนี่ยท้องทะลุเลยนะครับเนี่ย จมฝัง ไม่รู้ฝังเลนหรือฝังอะไรอยู่ตรงนี้ครับ จุดจบครับ เท่ดีครับผมชอบ ตอนหลังนี้ครับก็ จะเขาจะเป็นทางที่ตัดออกมาในโซนที่ปลูกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แดดจะยังร้อนนะครับเพราะว่า ไม่ยังไม่มีร่มเงาเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับร้อนเลยนะครับ ดังนั้นใครมานี่ช่วงเที่ยงเนี่ยถ้าเดินอยู่แต่เฉพาะข้างในเนี่ยโอเคที่ไม่ตอนแรกนะครับร่มรื่นมากเย็นสบาย แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะร้อนนะครับ ถ้าใครจะเดินมาถึง เรือรบหลวงเรือหลวงประแสนี่ก็ ต้องคิดเผื่อด้วยเรื่องความร้อนนะครับ โอ้โหเดินมาถึงทางออกแล้วครับ เดินมาได้ไงเนี่ยตอนเที่ยง จริงๆก็เวลาที่แนะนำครับก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่าอย่าถึงค่ำมากเพราะค่ำมากเนี่ย แถวชายทะเลจะมีพวกมียุงมียุงนะครับ เดี๋ยวยุงจะหามเอา หรือเช้าๆก็ได้แต่ส่วนใหญ่นักเที่ยวจะไม่ได้มาตอนเช้านะครับ นี่ครับเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่ง นะครับอ๋อนี่เขาเป็นจุดๆๆๆเนี่ยฮะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ย เราเดินมาจากนี่ครับท่าเรือแสมผู้จุดชมวิวโปงทอง ศาลเจ้าพ่อแสมผู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลาะมาตรงนี้คือศาลาอันแรกนะครับที่เห็นวิว แล้วก็เดินมาตรงนี้คือที่เป็นต้นไม้นะครับ ไม่รู้ต้นอะไรแล้วก็ เดินตัดลงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สองพันหกร้อยเก้าสิบ เมตรก็ประมาณเกือบสามกิโลครับผม นะ ก็มาออกที่หัวสะพานนะครับเราก็นัดรถไว้ตรงด้านนู้นนะครับ นะฮะ ตรงวงเวียนนู้นเป็นเรือหลวงประแสนะครับที่เข้ามาจอดไว้ เป็นไงครับ ใครมาดูถึงจะจบนะครับ แวะมาเที่ยวด้วยตัวเองด้วยจะดีที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ